สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าควบคุมเพลงที่เปิด ตอนเราพักหน้าจอคือดับหน้าจอไปแล้วหน้าจอมืดๆอ่ะเราสามารถควบคุมเพลงได้ในเครื่อง OnePlus 2 Lite ควบคุมยังไงก็คือเราสามารถหยุดได้หยุดเพลงที่เล่นอยู่ได้แล้วก็แม้มันหน้าจอดำๆอยู่นะหยุดเพลงได้เลื่อนไปเพลงต่อไปก็ได้หรือเลื่อนกลับไปเพลงข้างหลังก็ได้ถ้าเรามีแบบ โหลดเสียงเพลงเอาไว้เยอะๆอะไรเงี้ยนะเรามีเสียงเพลงอยู่เยอะหลายเพลงเช่นมีสักหลายร้อยเพลงหรือมี50เพลงอะไรเงี้ยนะกำลังเปิดเล่นๆอยู่แล้ว เราอยากจะหยุดเราอยากจะเลื่อนไปเพลงข้างหน้าถัดไปเพราะเพลงนี้เราไม่ชอบหรือจะถอยหลังกลับไปเพราะเพลงนั้นเราชอบเหลือเกินขอฟังอีกเที่ยวนึง มันก็สามารถทำได้โดยที่ ไม่ต้องกดเปิดหน้าจอเลย หน้าจอมืดๆนี่แหละเราสามารถทำให้มันเป็นอย่างนั้นได้เลยในเครื่อง OnePlus เพิ่งเห็นไหม เพิ่งเห็นยี่ห้อนี้แหละโอ้เอาใจใส่หน้าดูแต่มันเอาใจใส่ก็แปลกใจอยู่นะทำไมอ่ะ ถึงจะเอาใจใส่ยังไงก็ตามแต่ผมก็มีความรู้สึกว่าพี่ในเครื่อง OnePlus มันไม่มีแอปเล่นเพลงเว้ย <laughs> ไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมพี่ไม่มีแอปเล่นเพลงเว้ยเราจะเปิดเพลงอ้าวแล้วแอปเล่นเพลงพี่มันไปไหนอะเนี่ยไม่เห็นมีเลย ต้องไปหาโหลดเอานะต้องไปหาโหลดเอาพี่ผมไปโหลดอะไรมา ผมไปโหลด ไอตัวนี้มาเล่นนะผมไปโหลดไอตัวนี้มาเล่นแต่ไม่รู้เล่นยังไงช่างมันเถอะ เปิดเพลงให้ฟังไม่ได้ทำไมอ่ะ ใน YouTube เขามีกฎข้อห้ามไปเอาเสียงชาวบ้านชาวเมืองเข้ามาใช้นี่ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ก็เลยเปิดให้ฟังไม่ได้เดี๋ยวเปิดให้ฟังเดี๋ยวหาว่าละเมิดลิขสิทธิ์อีกโอ้งานงอกเลยแค่บอกให้ฟังว่าจะทำยังไงก็พอโอเคไหมไปในตั้งค่ากันดีกว่าไปตอนแรกว่าจะทำให้ดูขอคิดข้ามไปเลยแล้วกัน เข้าไปในตั้งค่าแล้วก็เลื่อนหน้าจอลงไปให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนะแล้วเราก็ไปเลือกคำว่าฟีเจอร์พิเศษตรงนี้นี่กดลงไป หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างให้สุดเหมือนเดิมโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนเราก็ไปเลือกคำว่าท่าทางและการเคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้นี่นี่แล้วเราก็ไปเลือกหัวข้อแรกเลยท่าทางขณะหน้าจอปิดก็คือหน้าจอดับอยู่นะเราสามารถตั้งค่าจากตรงนี้ได้นี่กดเข้าไป ในนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องการเนี่ยควบคุมเพลงเห็นไหมนี่อันนี้ให้ดูอัน <laughs> เจ้า เขามีให้อ่านนะพี่นะอ่านอันนี้ อย่างแรกถ้าอยากจะหยุดเพลงให้เอานิ้วคุณ2นิ้วนะกดลากเป็นเนี่ยอย่างนี้นี่ไม่ใช่ลาก2ทีนะพี่ลากทีเดียวคือภูกันมันลากได้ทีเดียวมันลาก2ทีไม่ได้เอ๊ะภูกันมันลาก2ทีได้ไหมไม่ได้ คุณสังเกตจุด2จุดบนหน้าจอนะลากนิ้วอย่างนี้นี่ มันเลื่อนมันทำ <laughs> โอเค ลากอย่างนี้นี่นะจุด2จุดอย่างนี้ ขีดเขียวมันขึ้นมาได้ก็เพราะว่ามันภูกันอีกขีดมันขึ้นไม่ได้ พู่กันก็ทำมาแค่อันเดียวคือใช้สองพู่กันไม่ได้ โอเคจ้างเถอะใช้นิ้วสองนิ้วลากลง บนหน้าจอมันก็จะหยุดผมลองทดสอบดูแล้วเฮ้ยใช้ได้แฮะ แล้วถ้าอยากเล่นต่อล่ะอยากเล่นต่อก็เหมือนเดิมก็คือเอาสองนิ้วเราเนี่ยนะลากลงมาอย่างงี้นะมันก็จะเล่นต่อ ผมว่าโอเคเลยแล้วถ้าเกิดเราอยากจะเลื่อนไปเพลงข้างหน้าทำไงเราก็แค่เอานิ้ววาดแบบนี้นี่นะมันก็จะเลื่อนไปเพลงข้างหน้าโอเคไหมแล้วเกิดเอานิ้ววาดอย่างนี้บนหน้าจอมืดๆเนี่ยนะมันก็จะถอยกลับไปเพลงที่เล่นมาแล้ว ผมว่าฟังก์ชันนี้เข้าท่าดีแต่ปิดทำไมอ่ะ ปกติไม่เคยเล่นเพลงตอนหน้าจอมันดับเลย <laughs> ไม่ได้โหลดอะไรใส่เครื่อง <laughs> ที่โหลดใส่เครื่องอีกเครื่องนึงไม่ได้อยู่เครื่องนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันอาจจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ เครื่องอื่นไม่เห็นอ่ะผมเห็นเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกเลยนะหรือว่าผมตาถั่วข้ามไปหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้แต่นี่เพิ่งเห็นเนี่ยเครื่องเนี้ยเขามีให้เล่นด้วยเข้าท่าดีนะผมว่าบางทีก็คือบางทีแล้วนั่ง เล่นอยู่ในเครื่องอื่นก็เคยบางทีโอ้ยเพลงนี้ฟังแล้วเบื่อแล้วว่าเขาข้ามได้ไหมอะไรต้องมานั่งกดเปิดหน้าจอขึ้นมากดรูดนู่นรูดนี่แล้วไปกดติ๊กตรงนั้นข้ามข้ามเดี๋ยวก็ดับหน้าจอลงโอ้ยวุ่นวายไอ้นี่ไม่ต้องเลยแค่เอานิ้วเราเนี่ยนะวาดปั๊บเนี่ยมันไปเพลงต่อไปเลยอะไรอย่างเงี้ยหรืออยากจะฟังซ้ำก็แค่เอานิ้วเราวาดปั๊บบนหน้าจอมืดๆเนี่ยนะมันก็จะกลับไปเพลงย้อนหลังขับได้เลยดีอันนี้บางอย่างหนึ่งที่เอามาฝากกันเห็นแล้ว เข้าใจคิดแฮะอะไรประมาณนี้เอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ